คอดิพี ถั่งเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร 0641542987 ไว้ลัคกี้คลินิก แค่เจอก็โชคดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Update กับผมบรรดินพัฒน์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ประชุมวายุภักษ์แจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร ซึ่งได้มีการจัดงานประกาศรางวัลนะครับ The Best Personnel and the Best Business of International Asia Star Award and World Class Award 2020 บรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ สมาคมพัฒนาศิลปาชีพโดยดรณัฐพล อัครกาญจนา นายกสมาคม ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมธุรกิจภาคพื้นเอเชีย สมาพันธ์ความงามมืออาชีพประเทศเกาหลี และสถาบันการศึกษานานาชาติ มหาวิทยาลัยเมียงจีประเทศเกาหลี จัดงานประกาศรางวัล 3 รางวัล ประกาศเกียรติคุณแก่บุคคลและธุรกิจดีเด่น ยอดเยี่ยมระดับสากล The Best Personnel and the Best Business of International Asia Star Award และ World Class Award 2020 โดยมีคุณจองเจมูน ประธาน K-Beauty Southeast Asia เป็นประธานในการมอบรางวัล ณ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ กรุงเทพมหานคร ในวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ประสบความสำเร็จระดับสากลเพื่อสร้างกำลังใจให้แก่บุคคลและผู้ประกอบการได้อย่างดีเยี่ยมและมีกำลังใจในการทำงานต่อไป
ดิฉันภิญญลัคน์ ปัญญาวัฒน์ศุภวัฒน์นะคะ มาในนามของ Wax Celeb นะคะ Celeb Wax and Spa นะคะ เป็นสปาแว็กขนทั่วเรือนร่างนะคะ แล้วก็ขัดผิวระเบิดขี้ไคลนะคะ วันนี้ก็ได้รับรางวัลนะคะThe Best Asia นะคะ แล้วก็ World Class International Award นะคะ ปี 2020 นะคะ ธุรกิจของร้านนะคะก็ทำหลักๆนะคะ ก็เป็นประเภทเกี่ยวกับแว็กขนทั่วเรือนร่างนะคะ แล้วก็ขัดผิวระเบิดขี้ไคลนะคะ อยู่ที่ชลบุรีนะคะ ยังไงก็ สนใจนะคะก็ฝากติดตามเพจนะคะ Wax Celeb นะคะ หรือ ทักมาที่ LINE นะคะ @ นะคะ Wax Celeb นะคะ @WAX นะคะ Wax แล้วก็ CELEB ค่ะ วันนี้นะคะก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะแล้วก็ดีใจนะคะ รางวัลนี้นะคะก็เป็นรางวัลหนึ่งรางวัลนะคะที่ยืนยันความสำเร็จนะคะแบบมั่นคงนะคะ ก็ธุรกิจของเราก็ประมาณมากกว่า 15 ปีแล้วนะคะ ก็ รางวัลนี้ก็ถือว่าเราก็ ภาคเพียรนะคะแล้วก็มั่นคงในการทำธุรกิจนะคะแล้วก็พัฒนาทักษะนะคะเพื่อที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าค่ะ ธุรกิจนะคะก็เหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตเนาะเพราะฉะนั้นนะคะคนที่ทำธุรกิจเนี่ยจะต้องมีพื้นฐานหนึ่งก็คือทักษะนะคะทักษะเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะถ้าเราไม่มีทักษะนะคะในการปรับตัวในช่วงของโควิดเนี่ยเราก็อาจจะ ตายนะคะหรือก็เหี่ยวเฉานะคะเพราะนั้นนะคะอยากให้ทุกคนนะคะเพิ่มทักษะหรือพัฒนาทักษะนะคะในอาชีพที่เราชำนาญนะคะ
ซึ่งงานในครั้งนี้นะครับจัดขึ้นเพื่อประกาศรางวัลให้กับบุคคลและธุรกิจดีเด่นนะครับยอดเยี่ยมระดับสากลกันเลยก็ว่าได้ มีนักธุรกิจแล้วก็ผู้ที่อยู่ในสาขาต่างๆ นั้นมารับรางวัลมากมาย รายการ IPM Update ของเราก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ